แม่คนนั้นนี่มีลูกไม่เว้นแต่ละปีราวกับแม่พันธุ์ชั้นดีเลยนะคะ
น่าอิจฉานะ
อืม
เอ้ยที่เราอยากมีลูกกันใจจะขาดแต่กลับไม่มี
อืมแต่ก็ไม่รู้จะทำไงดีเหมือนกันนะคะ เราก็ไปตรวจร่างกายกันแล้วทั้งคู่หมอก็บอกว่าร่างกายเราสองคนน่ะแข็งแรงพร้อมที่จะมีลูกได้เลยนี่คะ
นั่นน่ะสินี่ก็ปีที่เจ็ดแล้วนะ น่าจะมีได้แล้วนะ อืม
อืม เออ กระดานคะ
อืม
แล้ว ถ้าดามไม่มีลูก แล้วคุณจะทำไงคะ
ก็ไม่ทำยังไง มันไม่มีก็คือไม่มี ก็อยู่กับสองคนตายายนะอืม
อืม ไปค่ะ
โอ้โหเสียงท้องน้องลั่นเลยหิวใช่ไหม อ่ะไปไปไปไม่ต้องไม่ทำละ
โอปอ
ครับ
หยิบกระเป๋าตังค์มาให้แม่หน่อยลูก
ครับครับ นี่ครับ
โอปอไปซื้อกุ้งแห้งมานะ แม่จะแกงเลียงแต่กุ้งแห้งมันหมด แล้วก็ซื้อไข่ครึ่งโหลด้วย ไข่ไก่นะ ดูสิไม่มีแบงค์ย่อยเลย แม่เพิ่งได้ค่าซักผ้ามานะเนี่ย เวลาเขาทอนตังค์อ่ะโอปอต้องนับดีๆนะลูก
ครับ
ไป รีบไปรีบมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน จะไปไหนวะไอ้หนู
จะไปซื้อของให้แม่
เอามายืมยี่สิบบาทเด้
เฮ้ย ไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่ข้าด่า
แม่เองด่านะไม่เจ็บแสบอะไรหรอกวะ แต่ถ้าเองไม่ให้เองน่วม
ฉันรังแกเด็กเหรอ
เฮ้ย พูดง่ายๆหน่อยสิวะ ถ้าเองไม่ให้ค่ะเองศูนย์ทั้งหมด เฮ้ย
ไอ้
เอ้ย
ไอ้ไอ้อย่านะอย่าไม่เอาไม่เอาอย่านะไป
เอามา เอ้ย เอ้ยเอามาเอ้ยเอาเอ้ย
ไอ้ไอ้ไป ไอ้ ไปนะเจ็บคอ
เอ้ย
ไอ้ ไอ้ เฮ้ ช่วยด้วยขโมย
สรรหาที่ทานจริงๆนะดา <laughs> อร่อยจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่รับรองนะคะ ร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะการัน
ซอยนี้เหรอซอยนี้
ไม่ซอยนี้ไปไม่ได้
หยุดนะขโมย
เออซอยนี้เหรอ แน่ใจนะ ผมว่าคุ้นๆยังไงไม่รู้อ่ะ
ขโม ย
โอ้ย หนู เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ ไอ้คนนั้นอ่ะมันขโมยเงินผมไปอ่ะ
ท่าทางเหมือนเด็กติดยาเลยนะ
ครับมันเตือนผม มันเอาเงินไปซื้อส้มเดี๋ยวเดียวก็หมด แต่แม่ผมเนี่ย ทำงานหนักหลายวันก็จะได้ร้อยบาท ผมสงสารแม่
อืมอ่ะไม่เป็นไรนะ อ่ะอันนี้ไปกันแล้วกัน อ่ะฉันให้
ผมรับไม่ได้ครับ แม่บอกว่าห้ามรับเงินของคนอื่นเปล่าๆ
จนแล้วยังจะหยิ่งอีก นี่ การันคะ ไม่ต้องไปเวทนาเขาหรอก
นี่หนูฟังนะที่ฉันให้หนูเนี่ยเพราะฉันถูกชะตา อ่ะรับไป อืมผู้ใหญ่ให้เงินไม่รับเนี่ยเสียมารยาทรู้ไหม อ่ะ แม่ไม่ว่าหรอกบอกว่ามีคนให้เพราะถูกชะตากันแล้วกัน นะ ไปจ้ะ
อืม ขอซุปหัวหอมที่หนึ่งจ้ะแล้วก็เอาเนื้อปลากระพงย่างซอสเนยที่หนึ่ง กาลันคะ
หืม
ทานอะไรดีคะ
ว่ายังไม่รู้เลย เอาเบียร์มาก่อนแล้วกัน
ครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวขอน้ำส้มคั้นแก้วด้วยนะแค่นี้แหละ
ได้ครับ
เออ เดี๋ยวดาขอตัวไปล้างมือในห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ อ้าวแข ตายจริงไม่นึกว่าจะเจอ
นี่เธอมากับใครอะ
แฟนใหม่จ้ะ
อย่ามาอำฉันนะดา คุณการันใช่ไหมคู่เธอน่ะสวีทกันจะตาย
<laughs> เธอที่เป็นแสนรู้จริงๆเลยนะ
เออนี่ ดาวใจน้องสาวฉันจำได้หรือเปล่าเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก
สวัสดีค่ะพี่ดา
สวัสดีค่ะ อ๋อ น้องดาวใจเองอ่ะหูยไม่เจอตั้งนานเป็นสาวแล้วเนาะ
พี่ดาก็เหมือนกันค่ะยังสวยสดใสเหมือนเดิมนะคะ
แน่นอนสิจ๊ะแหมคนนี่ทั้ง happy ทั้งสวยทั้งรวยนะแถมยังมีสามีน่ารักอีก
อืม มันก็ไม่เสมอไปหรอกเนาะ เธอก็รู้นี่แข ว่าฉันขาดอะไรอยู่ อืมเดี๋ยวขอตัวแป๊บนะ
ดาวรอพี่ตรงนี้นะ ดา เธออยากมีลูกใช่ไหม
อืม
ฉันช่วยเธอได้นะ
ช่วยฉันเหรอ
พรุ่งนี้ฉันไปหาเธอที่ทำงานนะ
อืม โอเค แต่ว่าต้องไปก่อนเที่ยงนะจะได้ไปทานข้าวกันก่อน
แอลกอฮอล์ อดทนหน่อยสิลูก อืม เนี่ย ถ้าแม่ไม่เห็นรอยถลอกแม่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าโอปอไปทำอะไรมา ฮะ
ผมกลัวแม่รู้แล้วแม่จะไม่สบายใจครับ
เงินมันหายไปอ่ะแม่ก็เสียดายนะ แต่แม่ไม่ชอบให้โอปอไปเอาเงินของคนแปลกหน้า เขาอาจจะคิดว่าเราเป็นขอทาน
แต่ว่าท่าทางเขาใจดีนะครับ แต่เขาก็บอกว่าเขาถูกชะตากับผม
เขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ นี่โอปอ เงินจำนวนเนี้ย มันน้อยสำหรับเขา แต่มันมากสำหรับเรานะลูก อ่ะเสร็จละ ห้ามถูกน้ำเด็ดขาด ไป
เมื่อเย็นเนี้ยลูกบอกอะไรนะ การันให้เงินเด็กข้างถนนเหรอ
ดารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รักเด็กมาก เขาบอกกับดาอยู่เสมอนะคะว่าเขาอยากมีลูก
ทำไมลูกไม่บอกความจริงกับเขาล่ะเขาจะได้เลิกหวัง
บอกได้ยังไงกันคะคุณพ่อถ้าบอกเขาก็ต้องมีผู้หญิงคนอื่นที่มีลูกกับเขาได้ งั้นดาก็คงแย่ค่ะ
ลูกบอกกับเขาว่า ไปตรวจแล้วแล้วหมอบอกว่าปกติใช่ไหม
ค่ะ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย อุบัติเหตุทางรถยนต์ตอนที่ดาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง มันกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงมาก จน จนหมอบอกดาว่า ดาไม่สามารถมีลูกได้ค่ะ
อืม ทำใจซะเถอะ คนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันโดยไม่มีลูกจนตายจากกันเนี่ยก็มีถมเถไป
แม่ครับ
หืม
ผมไปเรียนกันนะครับ
จ้ะ แล้วกินข้าวกินปลาหรือยังเนี่ย
กินแล้วครับ
อือฮึ ตั้งใจเรียนอย่าดื้ออย่าซนนะโอปอ
ครับ วันนี้ผมต้องทำเวรผมจะกลับเย็นหน่อยนะคะ
อืมทำเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านล่ะ
ครับ
อ่า ไงโอปอ ไปโรงเรียนแต่เช้าเชียวเหรอลูก
ถ้าเผื่อไปสายจะถูกครูทำโทษนะครับ
อ๋อเหรออืมอืมรีบไปเถอะลูกเดินเหินระวังรถแล้วลูกนะ
ครับ
เออพันนีก็ไม่ลูกชายน่ารักจังนะ เสียดายว่าเขาไม่ยอมเอออหอหมกกับฉันเลย
โธ่เสียฐานะอย่างเสียเนี่ยนะครับ จะไปสนใจแม่ไม้ลูกติดทำไมครับสาวๆอ้อๆมีถมไปครับ
ป๋าคะ
ว่ายังไงลูก
โธ่ ไม่อยู่ที่นี่เองอะนึกว่าตักบาตรเสร็จแล้วหายไปไหนซะอีก เอ่อป๋าคะ ไปทานข้าวกันนะคะทุกคนเขากำลังรอป๋าทานข้าวอยู่นะคะ
ไอ้อ้น ครับ พันนี้มันช่างสวยจริงๆเว้ยเนี่ย
โอ้ยฉันหมั่นไส้นางลูกนอกไส้ แหมกอดเอวเฮียแจชินะ
แววตามันช่างประจบเฮียเขาถึงได้หลง ลองใครพูดไม่ใช่ลูกสิแกเป็นได้เต้นผางเลย
จะว่าไปแล้วก็ดีเหมือนกันนะเฮียมัวแต่โอ๋ลูกสาวก็เลยไม่มีเวลาไปหาเมียอีก ดีจะตาย
อ้าวกินข้าวกินข้าวโอ้
นั่งค่ะ
โอ้โหไข่ลวก <laughs> แม่ มันน่ากินจังเลย
อืม ป๋าคะ
<laughs>
ป๋าอย่ากินไข่ลวกเลยค่ะ คนมีอายุอ่ะกินไข่บ่อยๆไม่ดีนะคะคอเลสเตอรอลมันสูง
อ๋ออย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นป๋าไม่กินก็ได้
แล้วก็กาแฟนะคะ กินเนี่ยอย่าให้เกินวันละสองแก้วคาเฟอีนเนี่ยมันอันตรายต่อสุขภาพไหมคะป๋า
อืมเอาตกลงลูก
ไอ้นั่นก็ห้ามไอ้นี่ก็ห้ามอ่ะมีเงินทั้งทีจะไม่ทันเลยเหรอคะ
<laughs> ก็ทำยังไงได้ล่ะนะ คนเราพอแก่ตัวลง โรคภัยมันก็เริ่มย่างกลายเข้ามาถามหากันเพียบจ้ะ <laughs> เติมให้ป๋าหน่อย
เฮียขาแล้ววันนี้เฮียจะไปเก็บดอกเบี้ยหรือเปล่าคะ ขวัญน่ะทำบัญชีไว้ให้ค่ะ เฮียนะคะยังมีอีกตั้งหลายรายเนี่ยที่ยังไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยนะคะเฮีย
อืม เออเออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป